สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่ผม Megumin Waifu กับเกม FC Mobile EP ที่ 13 แล้วนั่นเอง เย้ <laughs> ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะกับ FC Mobile เนาะ โอเคฮะ วันนี้ผมจะอัดเป็น FC Mobile คลิปหนึ่งแล้วก็ตอนผมจะลงคลิปอีกคลิปหนึ่งตอนบ่าย 3เป็น FC Tactical นะ ขอให้ทุกคน enjoy อีก 2 เกมนี้นะครับผม วันนี้ก็ไม่ได้จะทำอะไรเยอะก็ลงแรงเรื่อยเปื่อย ไม่รู้จะทำอะไรดี <laughs> นั่นเอง โอเคฮะ ผมเจออาร์เซนอลเหมือนกันเนาะ status เขาสูงกว่าผมเยอะเลย ทั้งกองกลางและกองหน้าเนาะ แต่กองหลังเขาน่าจะเล่น 3 ตัวหรือเปล่า เป็นไปได้อาจจะเล่น 3 ตัวไม่ก็ 4 ตัวเนาะ แต่ส่วนใหญ่ status น้อยมันจะ 3 โอเคฮะ เขาเล่นเป็น 4 เขาเล่น 4-3-3 defense นะ full team อาร์เซนอลนะฮะ ผมเล่น 4-3-3 attack นะ ตอนนี้ sub ผม 91 คนแล้วนะ ถ้า มีใครสนใจก็นั่นเลยฮะ ขอ sub เพิ่มอีกสัก 9 คนได้ไหมครับ <laughs> จะได้ครบ100ไปเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวผมเล่นโฟกัสเกมก่อน มาฮะ เราเล่นแบบปกติเรื่อยๆ ใสๆ เดี๋ยวหามุมก่อน ตรงนี้อองลี ยังไม่ได้นะ ติดไว ติดพี่ไวนะ โอเค ตรงกลางมือมองไม่เห็นนะ ปุ่มใหญ่ โอเค เขาเบียดได้ฮะ พี่ไว เป็น กองหลังที่น่ากลัวจริง แต่เขาเผื่อเขาส่งล่างนะ เหมือนจะไม่ส่งนะฮะ เบียดเลย เบียดมาได้ด้วย ซาก้าฮะ มีความคิดว่าอยากทำทีม full อาร์เซนอลเหมือนกันนะ จะไม่ฟาวเหรอ โอเคฮะ ส่งให้ ซิโซ เรียกซิโซได้ไหม คืนครับ โอเค กลาง หาช่องว่างฮะ บนครับ กลาง หน้า ติดบล็อกครับ สวยซะ เราส่งไม่ผ่านนะ เขาค่อยๆเลี้ยงนะฮะ เราเตะเราหลุดไปแล้ว แต่คาสยายังบล็อกได้อยู่ เสียดายฝั่งนี้ นี่ฮะ มีคนคอมเมนต์ว่าให้กดเคลียร์ฮะ มันจะได้นี่ให้ ซึ่งจริงฮะ ช่วยได้เยอะเลย <laughs> ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะครับ EP ที่ 22 เนาะ มาออร์แกนวิ่งสุดชีวิตแล้ว วิ่ง วิ่ง วิ่งไม่พอ ไม่ได้นักเตะเป็นสายวิ่งขนาดนั้น ส่งล่างครับ กิโซ ยังแน่นอยู่ฮะยิงไกลฮะว่าง โอเคกบปัดได้อยู่ฮะ เรายังได้บอลอยู่ไหมไม่ได้เนาะเอ้ยยังได้บอลอยู่ เป็นตัวของ กิโซเหมือนเดิม เหมือนเดิมฮะ อุ้ยหลุดกรอบนิดนึง ได้ฮะ <laughs> เพราะว่ามันใกล้หมดเวลาแล้วไงผมก็เลยอัดยิงไปก่อน ครึ่งแรกฮะเสมอกัน0-0นะฮะ มาต่อที่ครึ่งหลังนะฮะผมส่งล่างฮะ ให้อองรีอันนี้ส่งให้พี่วายฮะเราส่งคืนให้ออแกนฮะ ตัวข้างบนว่างฮะอองรีกลาง บนอุ้ย ไลเกอร์นิดนึง หลุดไปนิดนึงฮะ ซาก้าหลอกเลี้ยงฮะแต่ติดบล็อก กาก้าฮะ ส่งให้ตรงกลางฮะตรงกลางว่าง โอเค ออแกนฮะ เขาเริ่มหล่นแล้วนะ ลูกดีทุกหล่น ชุบโอเคหลุดฮะปั่น ช่องมันแคบอะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะส่งข้างนะฮะ เฮ้ยขึ้นไปหน่อยดิเพื่อน ส่งตรงนี้แหละง่ายๆโอเคให้กาก้าฮะ ยิงติดบล็อกฮะ กาก้าบอกโอ้ ไม่สวยเลย จริงๆเมื่อกี้น่าจะยิงปั่นนะยิงปั่นน่าจะเข้าเสียดาย เผลอกดเป็น power shot อ้าวเราได้บอลนะ ส่งคืน โอเคอองลีฮะแล้วก็ข้างล่างอุ้ยไว อยากได้ไวปีนี้เลยอะ <laughs> เบียดดีเลยกัน ไวเราเขาชอบเล่น ลุกบ่อย เขาเลี้ยงบอลแล้วนะ ชึบโอเค ตัดได้ฮะไว ชึบ ชึบ มาเราเล่นเร็วนะตอนนี้ ไอ้โทมิยะอะไรเนี่ย มาดึงหลังผมไม่ชอบ อุ้ยนิดเดียว ใครได้อะกาก้าปะไม่ใช่ ไลท์ ส่งให้ไลเกอร์ฮะได้มุมยิงฮะ ปั่นฮะอุ้ยติดบล็อก ติดบล็อกแล้วติดบล็อกอีกล้ำหน้าฮะโอ้โห ถ้าไม่ติดบล็อกนะไลเกอร์บอก <laughs> เข้าแล้วเมื่อกี้ กองหลังเขาดีจริงๆ status 93ก็จริงนะ แต่ว่าเขา full อาร์เซนอลเนาะ เฮเว่นเรียบร้อย เกมแรกเสมอกัน0-0นะฮะ ถ้าทุกคนเห็นก็รู้สึกว่า skill play ผม drop เยอะเลยนะ เกมฟีฟ่า ติดเกมอื่นเยอะเกินนะฮะ ช่วงนี้ผมเล่นพวกดราก้อนบอลลีเจนด์ดราก้อนบอลโดคังFC Tactics เกม Roblox อย่าง Anime Defense <laughs> มีใครอยากเล่นอะไร เกมอะไรกับผมก็ทักมาในแฟนเพจได้นะ ถึงแม้ชื่อแฟนเพจผมจะเขียนชื่อผิดไปตัวหนึ่งก็เถอะ <laughs> โอเคฮะ เน็ตช่วงนี้ก็จะช้าหน่อยนะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวมาสรุปผลดีกว่าฮะ เกมนี้ฮะเราเสมอกันอยู่ที่0-0เนาะ ไม่มีใครทำประตูได้เลยนะครับ ผมยิงไป5ครั้งฮะ เข้ากรอบ4ครั้ง ฝ่ายตรงข้ามยิง1ครั้ง เข้ากรอบ1ครั้งนะฮะ คือเขาแทบไม่ได้บุกเราเลยนะ เราได้ครองบอลต่อเลยเนาะ การครองบอลเรา 65% ฮะ ฝ่ายตรงข้าม 35% ความแม่นยำในการส่งฮะ 96% ฝ่ายตรงข้าม 82% ผมมีล้ำหน้า1อันเนาะ โอเค มาต่อเกม2กันดีกว่านะ ส่วนเกม2ช่วงนี้นักเตะใหม่ๆก็ค่อนข้างจะโกงเนาะ <laughs> ไอที่ผมซื้อมาหลายๆคลิปที่ผ่านมานี่วิ่งแทบจะไม่ไหวกันละ กาลา FC นะ แล้วก็เน็ตช่วงนี้ผมก็หมุนบ่อยด้วย ผมก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่ เพราะมันหมุนช้าเนี่ย <laughs> ขนาดเข้าเกมยังหมุนเลยอะ ไม่รู้เป็นที่เน็ตผมหรือเป็นที่เน็ตฝ่ายตรงข้ามนะ อันนี้ มาฮะ ผมคุมโซนเสื้อดำ โอเคฮะ เขาเล่นเป็น 4-1-2-1-2 วินปะ เดี๋ยวผมเล่น 4-3-3 แอทแทกเหมือนเดิมเนาะ โอ้มีโทมัสด้วย อีเซนไก แต่ว่าฟาวก่อนหน้านี้นะ ก็เลย เสียบอลอยู่ดี เขาได้เป็นตัว เขาได้เตะบอลเนาะ ปึ๊บ โอเค คาเซียรับได้ฮะ เล่นเร็ว เล่นเร็วเร็ว ไลเกอร์ วิ่งฮะ อู้ <laughs> ตัวอะไรเนี่ย เบียดดีจัง <laughs> เบียดดีอย่างเงี้ย กองหน้าผมเขินเลยนะ เฮ้ย พี่ไว้ เฮ้ย อย่ามาดึงรัดห่วง เมื่อกี้เขาดึงผมอาจารย์ <laughs> โอเคฮะ เดี๋ยว โอเค ถ้าอย่างนี้เราบุกยากแล้วนะ ดูเขาวิ่งมาดิ เอาดิ <laughs> วิ่งไป stamina หมดเร็วอะ มาฮะ ห้องดี ปั่นฮะ บล็อกสวย ยิง เรียบร้อย <laughs> บล็อกสวยเหรอ <laughs> เราเอาตัวที่แบบเรานักเตะเราเตะไม่ค่อยเก่งนะ <laughs> เมื่อกี้ เสียดายฮะ เมื่อกี้ติดบล็อกไปนิดนึงฮะ แต่ว่ายังได้สกอร์อยู่นะ ถึงแม้เขาจะมีอัตรา การยิงบอลอยู่ที่109ก็ตาม น้อยสุดในบรรดานักเตะผมนะ กองนะฮะ แต่เขาก็ยังทำประตูได้นะฮะ ส่งขึ้นหลังฮะ เกมนี้เราเล่นแบบสบายๆ ชิวๆนะ โอเค ส่งบนฮะ บนว่าง บนว่างฮะ บนก็ยังว่างฮะ เป็นสไตล์การส่งแบบนิดนึง โอเค ไลเกอร์ได้ฮะ โอเค เขาตัดบอลได้นะ มุมมันไม่มีให้ส่งด้วยแหละ เมื่อกี้ ส่งผิดตัว ตัด เฮ้ย บล็อกได้นะเมื่อกี้ แต่ยังตัดไม่ขาดนะ มาฮะ วิ่ง ใครวิ่ง ใครวิ่ง ใครวิ่งได้บอล ใครวิ่งได้บอลบอกเลย ช็อตนี้ ยิงเลยแล้วกัน เอาจาน เข่าอะนะ <laughs> จานรีบออกไปไหนอะ ให้ผมยิงก่อนสิ ให้โอกาสผมยิงนิดนึง เมื่อกี้ยิงไกลแล้วนะ โอเคฮะ หลุดแล้วฮะ ลองรี ส่งครับ ยิง ยิงอัดไปก่อน จะเอาเตะมุม อ้าว <laughs> ไม่ได้เตะมุมด้วย อะไรวะ เอ้ย อะไร YouTube อะไร ขวาง <laughs> ส่งล่างฮะ เดี๋ยวเขาก็ส่งคืนฮะ แล้วก็ส่งอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะยิง ตัดก่อน โอเค ตัดสวยฮะ โอ้โห แต่ก็เสียบอลง่ายเหมือนกัน ล้ำหน้าฮะ ล้ำหน้าอย่างนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆ เอาเป็นตรงกลางกันให้ไลเกอร์ไปเลย อองลีฮะ แก้ตัว โอ้มุมไม่ถวยนะมุมไม่ได้มุมไม่ได้อะไรนะ ปั่นนะ <laughs> โอ้โหนัตเตะ ลุงนี้น่าจะเตะชิปแต่เตะชิปก็ไม่น่าเข้านะเพื่อนก็ไม่มาเติมเมื่อกี้ เสียจุย เฮ้ยไลเกอร์โอกาสเนี้ย เดี๋ยวเขาก็ส่งคืนฮะ ไปล่างบนอ้าว <laughs> ติดขอบไปนิดนึงฮะ เฮ้ยเราส่งตรงนู้นนะแหม่หลอก <laughs> เล่นข้างเหมือนกันวะ โอเคฮะ โอ้ยแรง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 นักเตะเขาเข้าแรงมากเลยตอนนี้ ออกแกนให้เห็นข้างบนว่าง ข้างบนถนัดเขาซ้ายอองลีถนัดเขาขวาโอเค ต้อง ส่ง <laughs> จะหามุมยิงไกลก็ไม่ยิง คืนฮะ <laughs> มุมไม่สวย ไม่รีบฮะเราส่งเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็คงคิดว่าเราจะพลาดสักครั้ง นั่นไง รามไอ้รามเวน <laughs> ไอ้รามเวนเลยชอบไหมกี้ ส่งบอลแน่เลย โกวิ่งมา อุ้ยคาสิยานิดนึง เสียดายฮะ แต่ว่า90นาทีสุดท้ายแล้ว อ้าวได้เล่น แต่หมดเวลาแล้วฮะเสมอกัน1-1เนาะ <laughs> เสียดายฮะเสียดาย เมื่อกี้ตอนผมส่งไปผมไม่คิดว่าจะเป็นตัว อะไรซิโซซิกอะไรสักอย่างอะ ผมว่าจะแตะบอลเลี้ยงไปข้างล่างสักหน่อยเมื่อกี้ จำตัวละครผิดนะฮะ มาฮะเดี๋ยวต่ออีกเกมหนึ่งก็ได้ฮะ นานๆมาทีก็3เกมแล้วกัน โอเคฮะเกมนี้เราได้เปิดก่อนด้วย5 9 5 5 5อ่านถูกปะ <laughs> ไม่รู้ โอเคครับผมเล่นแผนเดิมฮะ 4-3 แอทแทกเหมือนเดิมเนาะ มาดูแผนตรงข้ามกัน แผนตรงข้ามเป็น 4-2-4 น่าสนใจฮะเกมนี้ เจอเรอัลมาดริดด้วย ข้างล่างว่างฮะ ขึ้นหลังฮะ กลาง บน ข้างล่างว่างส่งแดนกลางได้เปลี่ยนมุมเล่นนะ เนี่ย โอเค เปิดเลย <laughs> ไกลไปเหรอ กิโซได้ฮะ ออกแกนส่งให้บน ไลเกอร์ปั่นเลยฮะ โกเขาแม่นวะ อันตรายแหละทางโกแน่น อ้าว <laughs> นอนเล่นยังได้บอล โอเค ยังได้บอลอยู่นะ ก็แม่นมาขอลองยิงไกลดู อุ้ย เหนียว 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 ปกติ <laughs> ไม่เหนียวขนาดนี้ เอาแล้ว เอาแล้ว แต่เขาบุกคืนมั้งนะ อ้าว ลามอยเอ๋อไปแล้ว โอเค ได้อยู่ ได้บอลอยู่ ได้บอลอยู่ จานไม่ฟาว ไม่ฟาว ไม่ฟาว มาฟาวอะไร ไม่มี ไม่มี ไลเกอร์ฮะ ใช้ passive นักเตะนะ หามุมไม่ล้ำหน้าไงล่ะ <laughs> คือเขาแก้แผนที่เป็นกับดักได้ดีนะ ก็หลุดอย่างที่เห็นนะ <laughs> ปกติตัวอื่นส่งเขาจะเตะแล้วมันจะขึ้นล้ำหน้านะ แต่ตัวนี้ไม่ขึ้นเนาะ เป็นตัวหนึ่งที่แก้แผนตัวล้ำหน้าได้ดีนะฮะ มาต่อครับ เพิ่งผ่านมา 20 นาทีเองนะเนี่ย เดือดขนาดนี้ โอ้ อองลี อ่ะ กำ ตัดฮะ เคลียร์ฮะ เคลียร์ เดี๋ยวเขาจะส่งยาวฮะ ตอนนี้ ทางซ้าย โอเค เดี๋ยวก็ส่งไปข้างหน้า ตรงกลางอีกทีนึง ไม่ก็เลี้ยงฮะ เลี้ยงหามุมยิงเลี้ยงกันละ ยิงแล้วฮะ คมจริงๆ ผมคุมตัวละครนักเตะกองหลังไม่ค่อยได้อะ ไม่รู้ว่าเป็นที่ระบบหรืออะไร หรือมันงอนผมวะ ไปเล่นเกมใหม่ <laughs> เกมบอลเกมใหม่อะ น่าจะงอนผมแน่เลย เบคอน เรียกเบคอนแล้วกัน ปั่นฮะ เรียบร้อย <laughs> ลูกนี้ไลเกอร์สวยฮะ ต้องดูภาพช้ากันเลยทีเดียวเกมนี้ หลอกหนึ่งทีฮะ เขาสไลด์หลบแล้วก็เลี้ยงด้วย skill หนึ่งแล้วก็ยิงนะ ไม่ใช่ว่าเลี้ยงบอลแล้วมันยิงไม่ได้นะ จริงๆเลี้ยงบอลแล้วยิงได้นะ บางตัว <laughs> บางท่านะ บางท่าอย่างท่า อะไรนะ ที่มัน สับขาแล้วก็พุ่งไปข้างหน้าฮะ อันนั้นก็ได้อยู่ โอเคฮะ หมดเวลาครึ่งแรกฮะ ผมนำไป2-1นะฮะ จริงๆก็คิดอยู่ว่าจะแอบฝึกใช้ท่ายิงเหมือนกัน <laughs> เห็นในคลิปเขาทำอะไรอ่ะ ไอ ที่มันแบบ เรมโบอ่ะ ท่าเรมโบแล้วก็ยิงอ่ะ แล้วยิงปั่นโคตรสวย อยากลองทำอยู่นะ โอเคฮะ เบคอนหลุดฮะ กองหลังเขาอันตรายจังเลย โอ้ออก <laughs> ต้องส่งเป็นรูปแบบช้าแทนแล้วมั้งเนี่ย ส่งเร็วไม่น่าดี แย่งบอลได้ไหม โอเคยังไม่ได้ฮะ ปล่อยเลยฮะ ให้เขาวิ่งเล่นไปกัน อ้าวได้ละ งั้นก็ยิงเลยแล้วกันนะ เรียบร้อย ยิงไกลฮะ <laughs> เหมือนเขาปล่อยจอยแล้วนะเมื่อกี้ เขาคิดว่าเราจะเป็นแบบส่งเหมือนเดิมไง นี่เราก็ยิงซะเลย ลงโทษนะ <laughs> โกเหนียวสงสัย stamina หมด เหมือนเกมอะไรนะ stamina หมด เดี๋ยวส่วน FC Tactic เดี๋ยวผมจะลงคลิปตอนบ่าย 3นะฮะ จะตั้งเวลาไปเลย <laughs> ก็อาจ2คลิปนะจะได้ หายคิดถึงกัน โอเคฮะ ตรงกลางฮะ ส่งเร็ว เฮียซิกุลามอวิ่งมาเติม <laughs> ไม่วิ่งมาไกลอย่างวะ เป็นแม่ง แม่งแม่ง นั่นไง แม่งแม่งจริงด้วย โก โอ้ ไม่กล้าพุ่ง โดน หลอกหนึ่งที แต่ว่าเรายังนำอยู่นะ <laughs> เจอช่องฮะ เจอช่องอ่ะคืนอ่ะคืนคืน เฮ้ย ออกแกนถนัดล่างนี่ว่ะ ก็ จัดเลยแล้วกัน นี่ เบี้ยว <laughs> เบี้ยว <laughs> เล็งไม่ตรง ผมอัพ skill ส่งไม่ได้อัพ skill เตะนะ ตัวของ โอเคฮะ ตัดได้ เลี้ยงหนึ่งที ข้างล่างว่าง ตัวล็อก ยิง อุ้ย จาน ฟาว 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 เมื่อกี้เขาสไลด์หลังผมอะ โอ้โห ไม่ได้ใบ โอ้แต่ได้ฟรีคิกนะ ออร์แกน ปัดอย่างนี้ ออกแน่นอน <laughs> มุมไม่ถนัดอะ แต่ว่าเท้าถนัดของออร์แกนนะไม่เกิด แต่ถ้ามันเป็นมุมขวาแล้วเอาเป็นตัว อะไรนะ ตัวที่มันปั่นเก่งๆได้นี่ก็จะดีมากเลย อ๋อ ผมเอาซะผมอยากได้ตัวของไอ้นี่เลยฮะ โรเบโตคาร์ลอสอะ เบียดมัน เบียดมัน โดนแน่เลย เสมอแน่เลย เรียบร้อย โมริซาร่าฮะ <laughs> นักเตะฉันไม่ทำอะไรเลย เอื้อไม่ถึงเลย คาเซีย แล้วมาเสมออะไรตอนท้ายเนี่ย โอ้ โอเคฮะ เสียดายฮะ เสียดาย มาเสมออะไร เกมสุดท้ายก็ไม่รู้ นึกว่าชนะไปแล้วนะ ลูกเขาคือจริงๆฮะ แรงโบคาร์ดวันนี่ไม่ธรรมดานะ <laughs> โอเคฮะ มาสรุปผลกันดีกว่า เกมนี้เสมอกัน3-3นะ ผมยิงไป 8 ครั้งเข้ากรอบ 5 ฝ่ายตรงข้ามยิงไป 4 เข้ากรอบ 3 นะครับผม การครองบอลอยู่ที่ 54% ฝ่ายตรงข้าม 46% ความแม่นยำในการส่งครับ 19% ฝ่ายตรงข้าม 78% นั่นเอง ฟาวล์ 1 ครั้งนะฮะ เสียดายครับ ฟรีคิกไม่เข้า <laughs> ก็ได้ฮะ โอเคฮะ เป็นหมวดเสมอกันเนาะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปในวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าตอนบ่าย 3นะฮะ สวัสดีครับ
Let my heart bravely spread the wings, soar it past the night to trace the primal light. Let the clouds heal me of the stings, gently wipe the sorrow off.